กรรมดี และปัญญา คือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต แล้วเราจะต้อง ทำยังไง ถึงพัฒนากรรมดีและปัญญาไปถึงจุดสูงสุด อิสระของจิตมีอยู่สามประการ คือศีล สมาธิ และปัญญา หากว่าเราอยู่ในศีลแล้วก็ การฝึกสมาธิของเราจะเพิ่มขึ้น และสมาธินั้น จะทำให้เกิดปัญญา ถ้าหากทุกคนประพฤติปฏิบัติดีได้แล้วก็ ก็จะสามารถเอาชนะความโลภโกรธ หลง การยึดติด และกระหายได้ เราจะมีอิสระ มีความสงบ และความพอใจอย่างหาใดเปรียบได้